เราทดสอบแป้งแล้วเราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า สิวเนี่ยชัดจริงๆนะ สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับแพรที่ช่อง peary Official อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่เราอัดคลิปกันแบบมาราธอนกันมากนะคะ เพื่อนๆน่าจะสังเกตกันแล้วนะคะ ว่าทำไมแต่งหน้าแบบนี้แต่ทำไมยังเห็นรอยสิวอยู่เพราะว่าคลิปแรกที่เราอัดกันไปวันนี้เนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับการทดลองแป้ง Maybelline Fit Me นะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยลองไปดูกันที่คลิปทดสอบแป้ง Maybelline Fit Me กันได้นะคะเดี๋ยวแพรจะขึ้นไว้ให้ตรงไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละเนาะโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยวันนี้นะคะ แพรจะมาสอนเพื่อนๆทาลิปแบบ ombre ก็คือทาลิปแบบเบลอขอบปากแบบสาวเกาหลีนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปสอน how to นี้นะคะ แพรได้ทำไปแล้วใน TikTok เนาะแล้วก็มียอดวิวเนี่ยค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ แพรก็เลยมาทำคลิปการทาขอบปากแบบเบลอในเวอร์ชัน YouTube กันบ้างนะคะ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจกันนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ YouTube อย่างที่บอกไม่แจ้งเตือนใครเลยนะคะ รู้สึกแบบ วิวตกมากนะคะทุกคนก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้แพรด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยแพรจะให้เพื่อนๆได้เตรียมคอนซีลเลอร์เขากันก่อนเลยนะคะ โดยคลิปนี้แพรจะเลือกใช้เป็น Fit Me Concealer สี 20 Sand นะคะ ส่วนตัวที่2เนี่ยให้เพื่อนๆเตรียมลิปสติกไว้เลยนะคะสำหรับแพรเลือกใช้เป็น Maybelline Ultimatte Lipstick ตัวนี้นะคะเขาเป็นลิปสติกออกใหม่นั่นเองนะคะ วิธีการทาลิปแบบเบลอขอบปากแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนหัวใจหลักของมันจริงๆเลยก็คือในเรื่องของลิปสติกนั่นเองนะคะแพรอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกลิปสติกที่มีความลื่นเกลี่ยง่ายไม่ดู matte จนเกินไปนะคะ โดยลิปสติกที่แพรอยากจะแนะนำนั่นก็คือตัวนี้เลย Ultimatte Lipstick เป็นลิปออกใหม่จาก Maybelline ที่แพรแนะนำลิปตัวนี้เลยเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเขาเป็นลิปเนื้อ matte นะคะ แต่มีความพิเศษตรงที่เขาบางเบาเกลี่ยง่ายไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื่นบนปาก โดยที่ปากไม่แห้งไม่แตก อันนี้เป็นความพิเศษของลิปตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่สามารถเบลอขอบปากได้สวยมากๆ โดยที่เขาให้ชื่อว่า Blurring Gel นั่นเองนะคะ โดยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Blurring Gel ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการเบลอขอบปากของเรานะคะ ให้มันดูมีความไล่เฉดสีได้สวยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองลงให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยแล้วกันนะคะ ตัดภาพกันมาที่ตรงบริเวณปากแบบนี้นะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ อย่างแรกเนาะให้เพื่อนๆนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ให้ทั่วบริเวณรอบขอบปากก่อนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วของเพื่อนๆนะคะค่อยๆเกลี่ยคอนซีลเลอร์ให้ทั่วบริเวณขอบปากนะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นประมาณนี้ออกมา มันก็จะดูป่วยนิดนึงนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ แล้วต่อไปให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ลิปสติกที่เพื่อนๆเตรียมมาเนี่ยทาไปตรงบริเวณกึ่งกลางปากตรงนี้เลยนะสำหรับแพรแล้วเนี่ยแพรเตรียมมา 2 สีเลยนะคะ ซึ่งการทา 2 สีด้วยลิปสติกของ Maybelline Ultimatte Lipstick เนี่ยมันจะค่อนข้างให้งานที่ออกมาสวยกว่าการทาลิปสติกแบบสีเดียวนะคะ ทุกคนยังไงแล้วเนี่ยเวลาทาลิปสติกตัวนี้อยากให้ทาทั้งหมด 2 สีเลย ฉะนั้นเวลาเพื่อนๆสอยเนี่ยแนะนำว่าสอยทั้ง 2 สีมาเลยนะคะ เดี๋ยวสีแรกเลยนะแพรจะเลือกเป็นสี More Spice ในการลงเป็น base ก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีสีอ่อนกว่าอีกตัวหนึ่งของแพรเนาะ นี่นะคะสีเขาจะออกเป็นแบบชมพูกะปิกะปินิดนึงนะคะ ต่อมาให้เพื่อนๆใช้แปรงแต่งหน้านะคะที่เป็นหัวพุ่มๆหน่อยแข็งๆนิดนึงนะคะเกลี่ยตรงช่วงบริเวณตรงนี้หรือจะใช้นิ้วก็ได้นะแต่แตะเอาแล้วก็เกลี่ยออกมาต่อมานะคะแพรจะใช้สีที่แพรเตรียมไว้นะคะเป็นสีที่มีความเข้มมากว่าสีแรกเนาะแตะตรงไปบริเวณกึ่งกลางปากนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็หยิบแปรงตัวเดิมเนี่ยนะมาเกลี่ยนะคะออกมาตรงข้างนอกเล็กน้อย เป็นไงคะเพื่อนๆการทาลิปแบบ ombre อะง่ายปะแต่ว่าทุกอย่างดีหมดนะแต่ใดๆก็คือ ขัดใจตรงนี้จริงๆเพราะว่าเราทดสอบแป้งแล้วเราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะก็เลยรู้สึกว่า สิวเนี่ยชัดจริงๆนะ <laughs> ในเรื่องของการทาปากแบบเบลอขอบปากเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเพราะว่าเรามีลิปดีๆอย่างลิปตัวนี้แล้วนะคะทุกคนซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีการ fade ออกไปบ้างแล้วเราอยากให้มันมีความเข้มหน่อยเนี่ยเราก็ใช้สีที่2ที่มันมีความเข้มเนี่ยสามารถลงทับไปตรงช่วงนี้ได้ ลิปตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขาเกลี่ยง่ายเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Blurring Gel กันเลยจ้า Maybelline Ultimate Lip ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นลิปที่กำลังจะมาเป็น iconic ใหม่ของทาง Maybelline เลย ซึ่ง Maybelline Ultimate Lipstick ตัวนี้นะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด 10 สีเลยนะคะทุกคนและพิเศษไปกว่านั้นคือเขามีวงไอดอลเกาหลีสุดฮอตอย่างวง ITZY นะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับลิปสติกตัวนี้ด้วยโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยในการนำไปใช้ในการทาขอบปากแบบเบลอๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะลองไปสอยตัวนี้กันเนาะเป็นลิปสติกออกใหม่ที่บอกเลยว่าเพื่อนๆน่าจะชอบมากๆเพราะว่าเขาเบลอขอบปากได้สวยแบบนี้เลยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะเขาจำหน่ายที่199 บาทนะคะก็ลองไปหาซื้อหาตามกันได้นะคะที่เคาน์เตอร์ Maybelline แล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee งั้นวันนี้พาต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะงั้นไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย